อีฟจ๋าว่าไงจ๋าสบายดีไหม
โอ๊ ยรอนานมากเลยกำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
โอ้รถติด รถติดรถติด
หิวไส้กิ่วแล้ว
ไส้กิ่ววันนี้นะเมนูที่ทำให้รับรองว่าของโปรดของอีฟแน่นอน
คืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตลาวากับ Brandy Sauce เป็นไงเป็นไง
โอ้ ยอยากกินล่ะชอบมาก
วันนี้ไม่ได้มาสอนทำเค้กอย่างเดียว
เออแล้วอะไรอ่ะ
มาสอนวิธีทำใช้นี่เตาอบไมโครเวฟด้วย
โอ้
ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้หลายฟังก์ชันอยู่แต่บางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะฟังก์ชันใช้ไงได้บ้าง
อืม อ๋อ
หลักๆมันยังไง
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
และ ฟังก์ชันที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวนี้จะมาสอนเลยใช่
หรอ เอาเลยเลยอยากฟังแล้ว
เตาอบไมโครเวฟนี้ชื่อว่า GD 400
GD 400
เขาก็ทำได้หลายอย่างมากนี่เป็นไมโครเวฟปกติปุ๊บ ขึ้นมาเป็นวัตต์ใช่ไหมยิ่งวัตต์ยิ่งสูงแปลว่ายิ่ง
ยิ่ง
ร้อน
อ้าวไม่ยิ่งสูงไม่ใช่ยิ่งหนาวเหรอ
วัตต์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 
อ๋อว่า
steam นี่มีที่ใส่น้ำ
อ๋อ
ใส่น้ำลงไปสมมติว่าเราอบพวกอาหาร
แบบ
อกไก่อะไรเงี้ยมันจะไม่แข็งกระด้างเพราะมีไอน้ำหล่อเลี้ยงความชื้นตลอดเวลา
อ๋อ แล้วแบบพวกติ่มซำอะไรเงี้ย
ก็ได้เหมือนกันเราก็สามารถตั้งได้เราตั้งอุณหภูมิได้ด้วยตั้งได้ตั้งแต่100องศาจนถึง
อ๋อ อืม
350ปกติเตาอบ ทั่วไปที่บ้านเนี่ยจะไม่สามารถถึง350ได้จะได้ประมาณแบบ250 350นี่อบพิซซ่าได้เลยนะ
หรอเออแล้วนี่ก็มีเมนูอัตโนมัตินี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
อร่อยมาก ใช่
40เมนูเลยเหรอเนี่ย
นี่ตัวตรงนี้ฟังก์ชัน1 2 3 4 5ที่จะเป็นอะไรที่
อืม
สามารถกดปุ๊บเราใช้ได้เลยเตาอบไมโครเวฟรุ่นนี้เนี่ยเขาจะรู้ทุกอย่างว่าอะไรคุณจะสุกประมาณไหนเวลาเท่าไหร่ไฟไงภาชนะที่สามารถจะใส่เข้าไปก็ได้หลากหลายไมโครเวฟปกติเนี่ยใส่ภาชนะบางอย่างใส่เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสะท้อนตัวนี้ใส่ได้หลากหลายมาก
เออ อืม อืมเช่นอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ พวกอย่างเงี้ยปกติมันจะเข้าไม่ได้ไมโครเวฟแต่รุ่นนี้มันเข้าได้เพราะนี้มันไม่ใช่ไมโครเวฟมันคือเตาอบไมโครเวฟ
อ๋อ เหรอแล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่เรียกว่าตะแกรงจ้ะ
อ๋อตะแกรงเหรอ
<laughs> ยังไม่จบ
อ๋อ
clean ได้ตัวเองเราไม่ต้องไปทำความสะอาดมัน
เหรอ
เรามีฟังก์ชัน
อุ้ยชอบเลยอย่างนี้
Quick Cleaning
อ๋อ
กดปุ๊บเขาจะ
มันทำความสะอาดตัวเองได้
ทำความสะอาดตัวเองแต่ทำความสะอาดอีฟไม่ได้นะ
อืม อ๋อเกือบจะเอาตัวเข้าไปแล้วเนี่ยเออดีนะไม่เป็นภาระ
<laughs> ได้ แต่ฟังก์ชันวันนี้เราใช้เป็น Oven เราก็จะ preheat สัก15 นาที
เออแล้ว preheat คืออะไรอ่ะ
เราก็ต้องทำให้เตาของเราร้อนได้ที่ก่อนถึงจะเอาเข้าไปอบได้ระหว่างเรารอเราก็มาเตรียมส่วนผสมกัน
โอเค
โอ้โหจัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
จะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ เราก็มีนี่ไข่แดง3ฟอง
อืมไข่แดง
นะครับ ไข่แดง
ทำไมต้องแยกเป็นสองอันด้วยอ่ะ
ก็เราจะใช้แยกอันนี้ส่วนของซอสในส่วนของเค้กไข่ขาวจากไข่แดง
อ่า
มีน้ำตาลทราย เนยสดอันนี้เราใช้เป็นเนยจืด นี่เป็น dark chocolate
ชอบเลย
ชอบเลยหายไปบ้างแล้วเนี่ย
<laughs> แอบกิน
แอบกินไปอันนี้ก็เป็นส่วนของแป้งอเนกประสงค์แป้งสาลีนั่นเอง
เออ
มีกลิ่นวานิลาสำหรับซอสเราก็มีบรั่นดีแน่นอนเป็นบรั่นดีซอส
อ๋อ
แล้วก็ครีมสด
อืม
ตกแต่งด้วยผลสตรอเบอรี่เล็กน้อย
อ๋อสตอรี่อันนี้มีครบทั้งตระกูลเลยพ่อแม่ลูกหลาน
ใช่ พ่อแม่ลูกหลาน
น่ารักอ่ะเริ่มเลย
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้อง ตีไข่แดงกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูก่อน ชอบหวานมากไหม
ก็โอเคอ่ะ
ใส่กลิ่นวานิลาไปนิดนึง ประมาณ1ช้อนชานะครับ จนเป็นครีม นี่ละลายช็อกโกแลตนี่สำหรับเตา induction ของโตชิบ้านะยี่ห้อนี้เนี่ยสามารถใช้เตาได้หลากหลายเช่นหม้อนี้นะฮะที่ไม่ได้มาด้วยกันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเราร้อนเร็วด้วย
อืม อ๋อ อ๋อ คือ friendly กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
friendly กับทุกคนใช่
อืม
นี่ โอเค
อุ้ยร้อนเร็วมากเลยเนี่ยละลายแล้วเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ช็อกโกแลตก็
หอมอ่ะ
ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปนะครับ คนเขาด้วยกัน
เนยจืดเพราะว่าถ้าเนยเค็มเนี่ยมันก็จะทำให้ช็อกโกแลตเราออกเค็มไปด้วยซึ่งบางคนก็ชอบนะแต่ว่าใส่เกลือต่างหากดีกว่าไปควบคุมความเค็ม ก็จนกว่าเนยมันจะละลายหมด สามารถไหม
ตีไข่ขาว ให้ขึ้นฟู
ฟิวดีอ่ะ
ยาก
ระหว่างนี้นะเราก็จะเอาส่วนผสมไข่แดงน้ำตาลวานิลามาผสมกับตัวของช็อกโกแลตนั่นเอง อันนี้คนไปคน
คน อ๋อท่านี้เรียกว่าตะล่อมจำได้
ใช่แล้ว
เออไม่ลืมหรอกความจำดี
<laughs> ส่วนผสมอันนี้มารวมกันคือไข่ขาวทำให้ฟู เพราะว่าเราอยากให้เนื้อเค้กเบาข้างในมันจะได้เยิ้ม แต่สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งไปนิดหน่อยให้เขาพอเซ็ตตัว
เวลาคนเนี่ย ใช้ลักลอบเบเกอรี่ขึ้นมา
อย่าเทให้มันเต็มเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟู
ใช้ได้
อ่ะ
อ่ะ
ปุ๊บ
เย้ เตาก็พร้อมแล้วนะคะ
เสร็จแล้วก็กดตัว
อ๋อ
oven นะครับแล้วก็หมุนเวลาแล้วกด start ได้ทันที
อ๋อ
เราตั้งไว้อยู่ตรงที่8นาที
อ๋อเวลาอบเค้กใช้ฟังก์ชัน oven
ใช่ ส่วนของซอสบรั่นดี base เหมือนเดิมก็คือไข่แดงกับน้ำตาล น้ำตาลขอใส่ไม่เยอะอันนี้แล้วแต่ชอบนะใส่วานิลลานิดนึงประมาณ1ครึ่งช้อนชาดี
ใส่ละ ก็คล้ายๆเมื่อกี้เนอะ
ใช่เหมือนเมื่อกี้เลย base เหมือนกัน ใส่เป็นบรั่นดีเยอะนิดนึง
อืม
ภาชนะหนึ่งเดี๋ยวจะตีวิปครีม
จริงๆมันก็คงวิปขึ้นแหละแต่คงไม่ขึ้นดีเท่าครีมฝรั่งวิปก็คือวิปครีม
ทำอาหารมันต้อง
องศาเนี่ย
ใช้ความมั่นใจในระดับหนึ่ง
ลาเราก็มั่นใจนะเหรอเราทำอาหารไม่เป็นหรอ
<laughs> โอเคแล้วก็ตีจนเหนียวได้ที่นะ
อ่ะ อืม
เอานี้มาตะล่อม นี่ ตัวนี้คือส่วนของความหวานคือส่วนรสชาติ โอเคครีมบรั่นดีเสร็จเรียบร้อย
ว้า ว
แช่ตู้เย็นได้ครับแช่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อนจนกว่าจะใช้
แช่ตู้เย็น
ตอนนี้เค้กของเราก็ข้างนอกก็จะฟอร์มเป็นเปลือกข้างในก็จะเป็นเยิ้มๆ
3 2
Yeah
เย้ โอ้ย
ไฮไล
น่ากินเนาะ
ท์คืออยู่ข้างใน
เตาอบบ้านเรานี่มันอบเค้กได้น่ากินขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช้เวลาแค่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ8 นาที
8 นาที
ครีมบรั่นดีโอ้ยขอบคุณครับโอ้โหรู้หน้าที่
รู้หน้าที่ ทำไรอ่ะ
เอาครีมวางไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเค้กลงมา
ต้องดูนะว่าไม่ให้มันแตก ว่า วิ่งน่ารักแล้วก็สตรอเบอรี่วางไว้ข้างบนชวบ
เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
พร้อมรับประทาน
โอ้ รวดเร็วทันใจ โอ้ยลาวาปะทุ
นี่
อ๋อ
แล้วเปลือกไม่เอาองเอาออกเหรอ กินไปหมดเลย
ไม่น่าเชื่อว่าเตาอบบ้านเรานี่มันจะทำอะไรสารพัดอย่างที่อร่อยขนาดนี้ได้เลยเนี่ย
แน่นอน
แล้วที่อิงบอกว่ามันทำความสะอาดดูแลตัวเองได้นี่มันยังไงนะทำให้ดู
เราก็หมุนไปที่4 5 6 7 8ปุ๊บ นะแต่อย่าลืมนะว่าข้างในเนี้ยต้องมีน้ำ
อืม
นะเมื่อกี้เราเช็คร้านน้ำเต็มอยู่ เขาจะเข้าโหมด steam แล้วก็จะเป็นไอน้ำพุ่งออกมา
โอ
ความสะอาดทั้งหมดแป๊บเดียวเอง10
้
นาที
เออ
แต่ล้างจานต้องล้างเองนะจ๊ะ
เอาเหรอ
<laughs> ล้างจานต้องล้างเอง
นึกว่าเอาจานใส่เข้าไปแล้วล้างให้
โอ้โห เห็นไหมมีไอน้ำออกมาละ
อุ้ย
นี่
โอ้ โอ
โอ้
้
โห
โอ้ยสะอาด
เห็นไหมเหมือนเข้าไปล้างกับตัว้เองเลยเนี่ย
โอ อย่างนี้เราแบบว่าอยาก steam แบบว่า <laughs> อบไปน้ำว่าเอาหน้าเข้าไปได้ปะ
อ่ะลองดูเลย
เอาเหรอ
เขาเรียกว่านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
มากอ่ะโอ้โหขอบคุณวันนี้ที่อุตส่าห์มา
ไม่เป็นไรจ้ะ
ทำเค้กอร่อยให้เพื่อนกินแล้วก็สอนใช้เตาอบด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับที่เหลือเรากลับบ้านนะ กลับบ้านเราเองเรากลับบ้านเราเอง
ได้อ่ะ ไม่อะเราอยากกินขอหมดเลยได้ปะ
ไม่ให้อ้วนแล้วอ้วนแล้วอ้วนแล้ว
เฮ้ย ออกมา
เค้กอะกินวันละชิ้นก็พอ